สวัสดีทุกคนครับ รู้ไหมครับว่า แค่ผู้เสียหายพูดคำเดียวว่า มาแจ้งไว้เป็นหลักฐาน คดีหมิ่นประมาททั้งคดี อาจเดินต่อไม่ได้เลยนะครับ คดีนี้สำคัญมากนะครับ เพราะศาลต้องวินิจฉัยว่า การที่ผู้เสียหายทั้งสามไปพบพนักงานสอบสวน แบบที่เขาบันทึกไว้ว่า แจ้งไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น จะถือว่าเป็นคำร้องทุกข์ที่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่ครับ ซึ่งคำร้องทุกข์นี่แหละ เป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุดในการเริ่มกระบวนการสอบสวนในคดีหมิ่นประมาท ซึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้ ผู้เสียหายเล่าว่า จำเลยกล่าวหาพวกเขาว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสม และถึงขั้นขอให้คนไปล่ารายชื่อชาวบ้าน เพื่อขับไล่คณะครูนะครับ เขายังนำเอกสารไปให้ตำรวจตรวจสอบด้วย แต่พอไปดูรายงานประจำวัน กลับพบว่ามีแค่ประโยคว่า แจ้งไว้เป็นหลักฐานเพื่อเสนอต่อผู้บังคับบัญชาเท่านั้นเองครับ ไม่มีคำไหน ที่สื่อว่าอยากให้ดำเนินคดีอาญากับจำเลยเลยนะครับ ทีนี้ศาลฎีกาก็ต้องตีความว่า แบบนี้ถือเป็นการร้องทุกข์ไหมคำตอบคือ ไม่ใช่ครับ เพราะตามกฎหมายมาตรา สอง วงเล็บ เจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคสอง การร้องทุกข์ต้องมีเจตนาให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษอย่างชัดเจน ถ้าไม่มีเจตนานั้น กระบวนการสอบสวนจะเริ่มไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นเมื่อแจ้งไว้แค่เป็นหลักฐาน การสอบสวนที่ตำรวจทำหลังจากนั้นก็ถือว่า ไม่ชอบด้วยกฎหมายทันทีครับ และเมื่อสอบสวนไม่ชอบ พนักงานอัยการก็ไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่สำคัญที่สุดศาลฎีกายังย้ำว่า เรื่องอำนาจฟ้องเป็นเรื่องความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลมีอำนาจหยิบยกขึ้นวินิจฉัยเองได้ แม้คู่ความจะไม่เคยโต้แย้งมาก่อนนะครับ สุดท้ายเมื่อศาลเห็นว่าฟ้องโดยไม่มีอำนาจตั้งแต่ต้นก็พิพากษากลับ ยกฟ้องจำเลยครับคำพิพากษานี้สอนเราว่า คดีหมิ่นประมาทแบบยอมความได้ต้องเริ่มจากคำร้องทุกข์ที่แท้จริงเท่านั้นนะครับ ถ้าเพียงแจ้งเหตุไว้เฉยๆ คดีอาญาทั้งคดีก็จะเดินต่อไม่ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ